เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนเจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมก๊กออคนโปรด ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ซึ่งเจ้าจอมก๊กออหรือเจ้าจอมพงออทั้ง 5 คน เป็นผู้ได้รับชื่อว่าเป็นเจ้าจอมที่ทรงโปรดปรานเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เพราะมีพื้นฐานแห่งความโปรดปรานส่วนหนึ่ง คงจะมาจากการที่สตรีทั้ง 5 คนนี้ เป็นธิดาของเสนาบดีคนสำคัญจากตระกูลบุญนาค คือเจ้าพระยาสุรพันธ์พิสุทธิ์ ซึ่งได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณในหน้าที่ต่างๆ เป็นคุณประโยชน์แก่บ้านเมืองในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 จนเป็นที่ไว้วางพระราชฤทัยในความซื่อสัตย์และจงรักภักดี โดยในวันนี้จะขอกล่าวถึงเจ้าจอมเอิบ เจ้าจอมจากสกุลบุญนาค ผู้เป็นเจ้าจอมพระสนมเอกในรัชกาลที่ 5 เป็นหนึ่งในเจ้าจอมก๊กออที่รัชกาลที่ 5 ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ เจ้าจอมเอิบได้เข้าถวายตัวรับราชการฝ่ายในตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2434 เมื่อมีอายุได้เพียง 12 ปี เนื่องจากเจ้าจอมเอิบเป็นผู้ที่มีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง กล่าวกันว่าเจ้าจอมเอิบนั้นมีคุณสมบัติตรงตามตำราหญิงงาม อันเป็นที่นิยมของคนในยุคสมัยนั้น ท่านมีหน้าตาที่อ่อนหวานละมุนละไม งดงามเยือกเย็น ท่อนแขนของท่านว่ากันว่ามีความงดงาม กลมกลึงราวกับลำเทียน เนื่องจากเจ้าจอมเอิบเป็นคนที่มีรูปร่างไม่ผอมไป หรืออ้วนเกินไป หากแต่อวบและมีน้ำมีนวล สามารถกล่าวได้โดยสรุปว่าเจ้าจอมเอิบนั้นมีความงามแห่งรูปโฉม และกริยาที่สอดคล้องกับความนิยมของคนในยุคสมัยนั้นเป็นอันมาก จึงเป็นที่โปรดปรานในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 เป็นพิเศษ เจ้าจอมเอิบนั้นยังเคยได้ตามเสด็จประพาสหัวเมืองทางเหนือในปีพุทธศักราช 2444 และยังมีโอกาสได้ตามเสด็จไปที่พระราชวังบางปะอินในปีพุทธศักราช 2445 และตามเสด็จประพาสต้นในปีพุทธศักราช 2447 จึงนับได้ว่าเจ้าจอมเอิบนี้เป็นผู้ได้ถวายงานรับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทอย่างใกล้ชิด จนกระทั่งสิ้นรัชกาลที่ 5 อีกทั้งพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 สมเด็จพระบรมราชสวามีที่มีพระราชทานแก่เจ้าจอมเอิบปรากฏชัดทั่วไปในยุคนั้น เช่น การพระราชทานเกียรติยศและโอกาสดีต่างๆให้อยู่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการพระราชทานหีบหมากทองลงยา ตราพระเกี้ยวประดับเพชร อันเป็นเครื่องแสดงถึงความยกย่องสนิทเสน่หาเป็นอย่างยิ่ง และยังโปรดพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ของฝ่ายในแทบทุกชั้น เช่น เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายใน ตติยจุลจอมเกล้า ทุติยจุลจอมเกล้า และทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ ซึ่งล้วนแต่เป็นเครื่องแสดงถึงการยกย่อง และการให้เกียรติเจ้าจอมเอิบ ในฐานะเจ้าจอมคนโปรดทั้งสิ้น และความสามารถที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเจ้าจอมเอิบคือ ความสามารถในการใช้กล้องถ่ายภาพ สามารถถ่ายภาพและล้างรูปได้ด้วยตัวเอง เป็นช่างภาพสมัครเล่นในพระราชสำนัก ซึ่งได้ถ่ายภาพพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระฉายาลักษณ์ของเจ้านายในพระราชวงศ์จักรีอีกหลายพระองค์ ซึ่งยังปรากฏมาจนถึงทุกวันนี้ และสุดท้ายนี้ด้วยคุณสมบัติต่างๆเหล่านี้ จึงอาจจะพอสรุปได้ว่าเสน่ห์ที่แท้จริงของเจ้าจอมเอิบที่สามารถดึงดูดน้ำพระทัยในสมเด็จพระบรมราชสวามีไว้ได้นั้น อาจจะไม่ใช่เพราะรูปโฉมอันงดงาม หรือวัยอันอ่อนเยาว์ แต่คงจะเป็นด้วยเพราะคุณสมบัติเฉพาะตัวในตัวของเจ้าจอมเอิบเองนั้นเป็นสำคัญ และในช่วงบั้นปลายแห่งชีวิต หลังจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่5แล้วนั้น เจ้าจอมเอิบจึงได้ใช้ชีวิตอยู่กับพี่น้องของเจ้าจอมด้วยกัน จนถึงแก่อนิจกรรมลง เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2487 นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ